หลังจากมีการ หมักแล้วมีการย่อยสลายแล้ว มันจะให้ให้เกิดกรดอะมิโนนะครับ กรดอะมิโนนี่มันจะมีประโยชน์ต่อพืชนะครับนอกจากนั้นแล้วในกรดอะมิโนมันก็จะมีพวกแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนนี่ มันจะทำหน้าที่ ขยายผลให้ใหญ่นะครับ
ขยายหน่วยเนาะ
ครับขยายหน่วยให้มันใหญ่
ในคลิปที่แล้วคุณนั่นได้บอกกับพี่น้องว่าจะแนะนำวิธีการ เฮ็ดฮอร์โมนที่เฮ็ดให้รสชาติของฝรั่งหวานกรอบเป็นที่ต้องการของตลาดและก็ สีสวย อันนี้เป็นฝรั่งที่ห่อไว้ ประมาณสามสิบกว่ามื้อเนาะค่ะยังทันได้พอเก็บ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า ฝรั่งที่ห่อไว้โดยวิธีการของสวนครูนันท์นี่ มันมีลูกงามหวานกรอบคือที่ว่าบ่ค่ะ ผิวขาวแห้งเนาะค่ะ กะยังทันได้พอเก็บค่ะกะการันตีว่าสวนของเฮา ปลูกฝรั่งเฮ็ดฮอร์โมนเพื่อต้นไม้ที่สามารถเฮ็ดให้ลูกใหญ่ผลดกแล้วก็หวานกรอบเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด
ครับสำหรับมื้อนี้ทางสวนเฮา ซึ่งเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับปลูกพืชหลายอย่างใน พื้นที่เดียวกันนะครับโดยเฉพาะ บักซีดาหรือบักฝรั่งนะครับ ซึ่งสวนเฮานี่เป็นที่ยอมรับเป็นฝรั่งที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยซึ่งฮอร์โมนที่เฮาใส่เป็นประจำนะครับในการเฮ็ดให้ บักฝรั่งหรือบักซีดาเฮานี่เป็นที่ต้องการของ ผู้บริโภคนะครับก็ได้แก่ นมเปรี้ยวนะครับหนึ่งกล่อง ไข่ไก่ห้าฟองนะครับ และก็ แป้งข้าวละหมากนี่ หนึ่งก้อนนะครับ นมสด หนึ่งขวด และก็ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ซึ่งใส่ในการผสมกาแฟนะครับซึ่งเป็นน้ำตาลที่ละเอียดมีรสหวานจัดนะครับ ใส่สลับเป็นอาหารของพวกจุลินทรีย์ ที่เขาจะมักขึ้นนะครับ ขั้นตอนในการเฮ็ด เข้ากะ ทับไข่ไก่นะครับ ลงไปใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นี่หาฟองอะไรก็บี้เปลือกมันลงไปน้ำนะครับ บี้เปลือกลงไปเพื่อ ให้มันเกิดการหมักและเกิดเป็น ธาตุแคลเซียมนะครับแคลเซียมมันจะซอยให้ พวกใบพวกยังมันแข็งแรงใบหนาใหญ่จะเป็นพวกมีกรดซิลิคอนพวกนี้นะครับเฮ็ดให้ แมลงบ่มารบกวนนะครับ หลังจากเขาใส่ไข่ไปครบหาหน่วยแล้วครับเขากะคนนะครับ คนให้ไข่มันแตกให้เข้ากันทั้งไข่ขาวไข่แดงนะครับมันเข้ากันให้ดีเลย แล้วเขาก็เติมนมเปรี้ยวลงไป ขวดหนึ่งนะครับขวดหนึ่งเติมลงไป พร้อมกับแป้งข้าวหมากนี่บี้ดีๆนะครับบี้ดีๆลงไปใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วคนให้เข้ากันให้คนให้เข้ากัน แล้วก็เติม น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลใส่ได้ลงไปนี่
น้ำตาลใส่หลายปานใดค่ะ
น้ำตาลนี่ใส่ไปสามช้อนนะครับน้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับที่มีรสชาติหวาน และก็ละเอียด ละลายเร็วนะครับ ซึ่งพวกเขาจะไปหาซื้อได้ตามโลตัสนะครับแผนกที่ เป็น แผนกที่ขายกาแฟนะครับเขาไปเขาจะหัน นะครับเติม เติมไส้ลงไปนี่ สามช้อน สามช้อนแกงเขานี่ครับคนกันนี่ คนให้น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ เข้ากับเติมนมลงไปนะครับเติมนมสดลงไป ขวดหนึ่ง ซึ่งขวดนี่มันจะไม่ขนาด แปดร้อยสามสิบซีซีนะครับเติมลงไป แล้วคนให้เข้ากัน ครับแล้วก็เทใส่ภาชนะคือซึ่งเป็นขวดนะครับขวด ขวดเป้าเลยครับ เติมลงไป โดยจงให้มันในขวดเท่านี่มีช่องว่างนะครับเพื่อให้มีออกซิเจน เพราะจุลินทรีย์บางตัวนี่ มันก็ต้องการ อากาศในการดำรงชีวิตนะครับของมันอยู่ เขาก็เติมลงไปเลยนะครับจนกาว่า มันเกือบเต็มขวดนะครับมันเกิดช่องว่างในอันนี้แล้วนะ
ให้มีช่องว่างในขวดว่าซั่นเถาะ
ครับ ให้มีอากาศในในเอ่อในขวดนะครับเพราะช่องว่างสนิเพื่อสะดวกในการเขย่าน้ำ นะครับ แล้วก็ปิดฝาแน่นๆเขย่าให้ดีสุดก่อนเขย่า ถ้าว่าเครื่องผสมในห้องนี่เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ค่ายออกจักหน่อยนะครับเพื่อให้แก๊สมันออกมานะครับ แล้วไปเก็บไว้ในห่ม
คายออกแล้วต้องปิดฝาให้แน่นคือเก่าอยู่บ่คะ
บอครับปิดหลวมๆนะครับปิดพอหลวมๆพออยู่
อ๋อ เฮ็ดรวมๆ
เพื่อบอให้มันอากาศในด้านขวดนะครับแล้วก็ไปเก็บไว้ในห่ม เก็บไว้นี่ เอ่อมาร์กไว้เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับจากนั้นมาใส่ในการเก็บไว้นี่สองสามมื้อเขามาเขย่าเทื่อหนึ่งนะครับเพื่อ ให้ ส่วนผสมนี่มันมีการเคลื่อนตัวนะครับจะช่วยให้พวกจุลินทรีย์มันหายใจได้นะครับ หลังจากนั้นแล้ว เขาก็นำมาใช้ฉีดนะครับ การฉีดนี่ เขาจะฉีดทุกสิบห้ามื้อนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญคือตอนเขาสี ห่อฝรั่งนะครับหลังจากเขาเลือกหน่วยแล้วนะครับทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยแล้วเอา ฮอร์โมนเฮานี่ที่เขาเตรียมไว้นี่นะครับ จากเครื่องซ้อนแกงเฮานี่ ผสมกับน้ำเติมลงในอีฟอกซี่นี่แล้วก็ฉีดหน่วยมันแล้วจังห่อนะครับ
อ๋อเอานี่ใส่ก้อนห่อก็ได้เนาะค่ะ
ครับ นะครับซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ครับฉีดทุกครั้งจะต้องผสมกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มันมี พวก สารอาหารนะครับต่างๆที่ช่วยในการเล่งหาก เล่งใบมันที่นี่ประโยชน์ของของฮอร์โมนตัวนี้นะครับหลังจากมีการ หมักแล้วมีการย่อยสลายแล้ว มันจะให้ให้เกิดกรดอะมิโนนะครับ กรดอะมิโนนี่มันจะมีประโยชน์ต่อพืชนะครับนอกจากนั้นแล้วในกรดอะมิโนมันก็จะมีพวกแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนนี่ มันจะทำหน้าที่ ขยายผลให้ใหญ่นะครับ
ขยายหน่วยเนาะ
ครับขยายหน่วยให้มันใหญ่ หรือเช่นให้รสชาติมันหวานกรอบนะครับ
ค่ะ การอยากให้ทบทวนอีกเทื่อนึงเนี่ยค่ะว่าวิธีการฉีดทั้งใบฉีดจังไหนคะ
ครับวิธีการฉีดนี่เขาควรจะฉีดในตอน เช้า นะครับ ที่แดดบ่จัดนะครับก่อนจะก่อนสามโมงเช้าหรือเขาสั่งกับตอนแรกนะครับ
ค่ะ
จะประมาณแดดเสียนอ่อนแน่จะช่วงสามสี่โมงแดดบ่จัดนี่ครับถ้ามันแดดร้อนหลายมันก็เสียแต่จุลินทรีย์นี่ ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นระวัง ทีนี้สุดควรจะฉีดหลังจากฝนตก หรือจากการให้น้ำใหม่ๆนะครับมันจะให้ใบมันนี่สดชื่นนะครับปากใบขยายออกนะครับ
ค่ะแล้วส่วนผสมล่ะค่ะเฮาผสมจังไดบ้าง
ส่วนผสมนี่เขาจะ ฮอร์โมนเฮานี่ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ยี่สิบซีซีถ้าเฮากะนี่ประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบซีซีคือสองช้อนคือสองช้อนแกงนะครับ
ประมาณสองช้อนแกงเนาะ
แล้วก็ผสม น้ำหมักสังเคราะห์แสงลงไปน้ำสอง ช้อนแกงคือกันนะครับ
สองช้อนแกงอย่างละสองต่อน้ำยี่สิบซีซีเอ้ยต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ
ครับ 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 จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในข้อดีคือจะซอยกำจัดพวก จุลินทรีย์ หรือแบคทีเรียที่มันเฮ็ดให้ พวกต้นพืชเท่านี่ เน่าตายได้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการเฮ็ดฮอร์โมนเนาะค่ะ
ครับ
เพื่อให้ ฝรั่งที่ว่าเฮาเฮ็ดไว้นี่มีรสชาติหวานแล้วก็กรอบเป็นวิธีธรรมชาติก็ถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจเฮ็ดแล้วก็ถ้าเพิ่นบ่ได้ปลูกฝรั่งเพิ่นสามารถเอาไปใส่กับพืชตัวอื่นได้อยู่บ่คะ
ครับฮอร์โมนนี่ว่าไงประโยชน์ของฮอร์โมนนี่มันก็มีหลายอย่างนะครับ ฮอร์โมนนี่มันจะซอยเร่งการเจริญเติบโตนะครับบ่ว่าหากลำต้นใบดอกผลนะครับพวกนี้ เอ่อมันจะใส่แค่ปุ๋ยบ่ได้นะครับพวกนี้แต่มันจะเป็นเอ่อคือเป็นตัวกระตุ้น ให้ เซลล์ต่างๆในต้นไม้นี่ เร่งการแตกตัวออกมานะครับ
ซ้ำว่าเป็นอาหารเสริมเนาะค่ะ
ครับ เป็นคล้ายๆวิตามินเป็นคล้ายอาหารเสริมนี่ครับเพราะว่าพวกนี้ช่วยกระตุ้นเท่านั้นได้ เขาต้อง เขาจะเรียกว่าเขาต้องใส่ควบคู่กับ
ปุ๋ย
ปุ๋ยนะครับ
อ๋อค่ะ
คือเขาใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ
ค่ะบ่แม่นว่าใส่ฮอร์โมนเป็นหลัก
ครับ การฉีดฮอร์โมนนี่คนที่ฉีดขณะที่ใบมัน เริ่มแก่นะครับ เริ่มแก่ถ้าใบอ่อนๆยอดอ่อนอยู่นี่มันก็ไม่ประโยชน์เพราะว่าหากมันนี่ยังอ่อนอยู่
ค่ะ
นะครับ
ต้นกาแฟที่เห็นนี่ก็สามารถฉีดได้เนาะค่ะ
ครับในสวนเฮานี่เขาจะใส่ฮอร์โมนตัวนี้ฉีดนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้น การเจริญเติบโตของทุกส่วนของของต้นนะครับบ่ว่ากาแฟบ่ว่าทุเรียนนะครับ
อันทางหลังเป็นต้นทุเรียนเนาะค่ะ
ครับต้นทุเรียนเขาปลูกได้ประมาณสองสองปีนะครับเป็นพันธุ์ลิ้น
เป็นทุเรียนพันธุ์หยังเนาะค่ะ
พันธุ์หลงลับแลครับนี่หลงลับแล
ค่ะ ก็ฉีดได้คือกัน
ครับ เพราะว่าเขานี่จะใส่พื้นที่มันคุ้มนะครับ เพราะว่าต้องศึกษาว่า พืชที่มันปลูกรวมกันได้นี่ มีอย่างแน่นะครับอย่าง ทุเรียนนี่เป็นพืชที่ต้องการแดดหน่อยนะครับ มาคม
ค่ะ
กาแฟเข้ากัน กาแฟนี่ก็ เป็นพืชที่มาคมนะครับ ใส่แดดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ของเขานี่จะปลูกหลายอย่างครับเพราะว่าสละนะครับอยู่ในสวนปลูกน้ำกันนี่ สละกาแฟทุเรียนนะครับมังคุด
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆที่สวนของเฮาได้เฮ็ดไว้เนาะค่ะเพื่อเป็นวิทยาทานให้พี่น้องได้นำไปใช้กับเจ้าของแล้วก็มันเป็นการเฮ็ดที่ใช้วิธีการธรรมชาติค่ะบางเทื่อเฮาก็บ่ต้องซื้อเป็นการประหยัดไปในตัวนำค่ะ ขอบคุณ วิทยากรเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ